เปิดกระจายถึงนี่เลยแหละ
เหรอ
จ้ะ จายตกนี่เลย จ้ะ
อ๋อ
เอาแรงก็ได้เอาค่อยก็ได้แล้วแต่
เหรอ
จ้ะ
โอ้โห
เราหลีได้นี่มันมีมันมีทุกหัว
เออ อ๋อไม่มีหัวหลีด้วย
มันมีหัวหลี
เอ
จ้ะ
อนี่เขาใช้ตัวท่อ พี อี
จ้ะมันขยับได้ไงพี่กบเวลา
อืมมันขยับได้
เวลาวงแคบวงกว้าง
ใช่ใช่ใช่ขยับเอาอ๋อ
อืม ขยับได้ เนี่ย
นี่นี่นี่เนี่ยวงแคบวงกว้างอ๋อเขาขยับเอา
อืม ใช่ นี่พี่กบนี่เพิ่งปัดดอกหลุดไปเมื่อนี่กำลัง
ครับ
นี่เอาอาโทนิกแบบ แบบคุณโรดบอกให้มาฉีดขั้วมันเนี่ย
ครับครับ
มันเลยอยู่
อืม
มันเลยอยู่ฉีดฟิตฟิตไปป๊อกกี้ฉีด
ครับ อื
ที่ล่างๆน่ะ
ม
ไอ้ที่รุ่นเดียวกันนั่นน่ะมันเหลือแค่นั้นเนี่ย
ครับ
อืมนี่มันออกดอกมาใหม่
อืม
ออกมาใหม่
โอ้แล้วปีที่แล้วได้ไหมปีที่แล้วได้ไหม
ปีที่แล้วมันปีแรกมันได้แค่ร้อยลูก
อ๋อร้อยลูก
จ้ะ
ปีนี้ลองนับดูแล้วเท่าไหร่ครับ
ก็ฝั่งฝั่งนู้นก็ได้อยู่ร้อย
น่าจะเป็น
ฝั่งนู้นนะรุ่นนี้นะ
อืมอ๋อ
รุ่นรุ่นรุ่นแรกนี่นะ
ครับ
จ้ะ รุ่น
เออ
ทางนี้ทางนี้ยังไม่ได้รวมทำใจยังไม่ได้
เออ
เพราะว่ามันร่วงเยอะ
ครับ
อันไหนอันไหนที่ว่ามันมันนั่นมันก็ไปอยู่อีกกิ่งเดียวกันซะอย่างนั้นน่ะก็ต้องหนีบออกจ้ะ
ครับครับอ๋ออันนี้พวง พวง
จ้ะมันพวงน่ะก็ต้องหนีบมันออกเมื่อเช้าก็หนีบออกนั่นน่ะบางอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออมันไปอยู่พวงเดียวกันมันก็แย่งกันอยู่เลยน่ะ
แย่งกัน
แขนเดียวกัน
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งหนีบออก
เออมันต้องเอาออกบ้าง
จ้ะมันมันจะอันนี้มันกิ่งเล็กอันนี้มันยังใหญ่อยู่แต่อันนี้มันเล็กไปไง
ครับ อืมอืม
ก็เลยหนีบมันออกมันก็ได้
อืม
มันก็ได้แค่นี้แหละ
ครับ
จ้ะ เนี่ย
อืม
อันนี้มันมันหนีบมันที่มันถอยถอยน่ะออกมันก็จะเอาดอกอีกแล้วเนี่ย
ครับ
จ้ะ เนี่ยเนี่ยใบกำลังมาอยู่แล้วเนี่ย
ใบมา
เนี่ย
อืม
ก็เลยอยากได้ตัว
ใช่
ใบแก่น่ะเก็บใบแก่
โอ้นี่ลูก
ปีที่แล้วได้ลูกเดียว
อ๋อปีนี้ได้
นี่
สิบลูก
จ้ะ นี่ ทีนี้นะ
เป็น เป็นสิบอ่ะ
จ้ะ
อืม
ก็ก็ดูอีตัวหางแย้เนี่ยมันจะได้ลูกไหม
อ่าลองดู
จ้ะ ก็รุ่นรุ่นนี่รุ่นสองนี่ก็ตัดออกเมื่อเช้าก็ตัดออก
ครับ อ๋อตัดออกบ้าง
ให้มันเหลือลูก
ใช่
กิ่งละลูกต้นเล็ก
ใช่ต้นเล็ก
จ้ะ
นี่อะไรเนี่ย
นะ มันนกนะ
อืม นกอ่ะขี้นกนะ
จ้ะนกมานอน
ขี้นกนะเออนึกว่าไอ้นั่น
นั่นชะนีนั่นน่ะทำยังไงมันถึงจะอยู่
เนี่ยนะ
จ้ะ นั่นน่ะมันเป็นดอกดกทุกปีแต่มันไม่อยู่ลูกเลย
ต้นโอ้โห
จ้ะ อันนู้นนะต้นนั้นน่ะเหลือลูกเดียวสลัดทิ้งหมดเลยมีแต่ใบหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย ดูมันแตก
ใบดีอันนี้ใบมาเยอะมากเลยนะ
จ้ะอันนี้มันมันมันแก่แล้วนะนี่พี่กบนี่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 เห็นไหมนี่ใบใหม่มันเนี่ย
อืม ครับ อืมใบใหม่มาแล้ว
เนี่ยแก่แล้วคงจะรอด
ใช่
คงจะรอดอยู่ แต่ว่านี่ฝั่งนี้ก็เป็นใบใหม่ แต่ก็ฉีดไปแล้วแหละ
อืม อืม
ฉีดใช้ศูนย์ห้าสองสามสี่
ครับ
กับแมกนีเซียมกับ จุลธาตุฉีด
อืม
ใบมันหงิกหงิกอยู่นะเนาะ
ครับครับใช่
มันคงจะอยู่อยู่
ครับ
แล้วปีกายก็ดกดอกมันอ่ะแต่ไม่มีลูกสักลูก
อืมแต่ไม่ติดเลย
จ้ะ
แต่ปีนี้ติดอยู่ ติดติด
จะมาติด
ติดติด ครับมัน มัน เนี่ย ติดไอ้ที่
นี่เลยมันก็
เนี่ย
มันเอาใจยากอยู่นะมันต้นสาว
เนี่ยถ้ามันไม่ติดมัน มันก็อย่างนี้แหละของมันไม่ติด
อืม
อืม
ก็ฉีดไอ้นั่นไปเลยอาตูนิก
อะโทนิก
จ้ะฉีดขั้วมันนี่นี่
ครับ
เดินป๊อกกี้ฉีด
ออกซิน
ออกซินไม่รู้ได้ผสมไม่ผสมไว้หลายวัน
อ๋อ ครับ
ออกซินฉีดฉีดฉีดพ่น
อ๋อ
ฉีดพ่นและ ฉีดเมื่อเช้า
ครับ
จ้ะ
อืมดูหัวน้ำเขาดินะเขายกได้อืมย้ายได้ยกได้
อืม จ้ะ ขยับได้อยากกว้างก็ขยับ
แล้วของ ของป้าแมวเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งครับ
ป้าแต๋วป้าแต๋ว
อ๋อป้าแต๋วป้าแต๋ว
ป้าแต๋วไปทางนี้
อ๋อ
มันก็
อ๋อ
ไปดูให้กันหน่อย
อ๋อ
ป้าไม่เคยเนาะ
อุ้ย
ป้าป้าไม่เคยแต่ป้า
มือมือใหม่มือใหม่สมัครเล่น
มือใหม่
มือใหม่มือใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวพี่กบก็จะได้มาเยี่ยมบ่อยๆแหละแถวนี้น่ะ
อืมอืม
คนน้ำปุ๋ยมาให้อะ
อืม
นี่ไออันนี้ไม่รู้จะอยู่ไหมเนี่ยพี่กบมันดูดอกมันแห้งจังเลย แต่วันนี้ว่าจะให้น้ำหน่อยหนึ่งอยู่นี่ มาล่วง
คือตอนตอนนั้นตอนที่มันเริ่มมีเห็นดอกอะเราเราต้องอัดน้ำ
อัดนะพี่กบอัดเยอะอัดเยอะด้วย
ครับอัดน้ำเนาะ อัดเยอะใช่ไหมฮะ
ทีนี้พอมา
หัวน้ำอืม
หางแย้เนี่ยกลัวมันร่วง กลัวมันร่วงก็เลยเบาน้ำลง
ครับ
นี่ไปดูของป้าเต๋วนี่กระสัง นี่ต้นนี้
อืม
พอพอเท่านี้แหละ
วันนี้ก็มาสวนของ ป้าเลียบนะคะ
อ๋อ
ก็กำลังไปดูอีกสวนหนึ่งของ
ไม่ออกดอกเขา
ป้าแต๋วนะคะ วันนี้ท่านก็สั่งอาหารพืช แล้วก็จุลธาตุนะคะ มาลงที่สวนแล้วก็ได้โอกาส มาเยี่ยมที่สวนของ ป้าเขาเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นแคลเซียมนะคะ นี่ค่ะอาหารพืชนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยทางดินนะคะ ที่ใส่กับทุเรียนนะคะ นี่ค่ะที่สั่งกำลังลงของให้กับป้าเลียบของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้ความคืบหน้าไปสวนที่ไหนนะคะ ก็จะลงถ่ายคลิปเพิ่มเติมนะคะ ใครเข้ามารับชมก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าออนไลน์อยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ